จาก ตำบลท่าโลงนะครับเป็นผู้ คล้องพวงมาลัยคนเดียวเลยครับโชว์ความหล่อเลยอุตส่าห์เดินทางมาวังนกแอ่นมาทุกปี อบตจา ก็ สุดหล่อก็
ก็เป็นมวยคู่ระหว่าง ฝ่ายแดงครับซุปเปอร์สอสมวันนะครับนักมวยจากบ้านท่าข้ามนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับนักร้องเพชรนาคาจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ คู่นี้พบกันในน้ำหนักพิกัดสามสิบห้ากิโลกรัม เป็นมวยเวทเล็กๆหน่อยครับเป็นประเภทต้นกล้ามวยไทยนะครับ คู่นี้ก็ห้ายกนะครับห้ายก ฮะสามสามเอาสามนะครับให้สาม อ่า นี่นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเพชรตะวันนะครับ ทีวีเคมวยไทยกับ โตศักดิ์นะครับโรงเรียนกีฬาพิโลกและติดตามด้วยคู่ของ คู่เก้าวิชิตนะครับสอทวีศักดิ์กับเสือเคนสอพ่อบ่อทองมาเตรียมเนื้อเตรียมตัวครับคู่ เพชรตะวัน เพชรตะวันกับโตศักดิ์นะครับ นำนักมวยขึ้นสู่ เวทีอ่ามันนั่งรอเลยครับเอามาดูครับยกแรก ของมวยคู่ ซุปเปอร์ ฝ่ายแดงนะครับน้ำเงินนักร้องเอาละครับ นักร้องหรือจะเป็นนักล้ม เอาละครับเดินเข้าหาครับทางด้านซุปเปอร์อัดด้วยหมัด อัดหมัดขวาเดือบบ่า เอาเตะซ้ายเพื่อเสียหลักครับทางด้าน นักร้องครับ นักร้องหรือนักมวย เอาแข้งมาเสียหลักลงไปครับทางด้านนักร้อง นักร้องเตะถือในแข้งขวาหมัดขวาครับทางด้านซุปเปอร์ ซุปเปอร์จริงๆครับ ออกหมัดออกแข้งโอ้ย ดีว่ายังไว้ทันครับ หลักไม่ค่อยดีครับทางด้านนักร้อง เอา ประเคนหมัด เท้าแข้งคืนไปครับทางด้าน นักร้องครับ ประกบในว่าไงไม่ยอมไม่ให้กอดดันไว้ นักร้องเริ่มขยับเข้าหาแล้วครับแข้งไป แข้งขวาคืนครับทางด้านซุปเปอร์ ต่อยหมัดครับทางด้านซุปเปอร์ต่อยหมัดซ้ายหมัดขวาเอาก้มไว้ก้มทำยังไงนักร้อง แข้งขวาเบาๆครับที่ชายโครงของทางด้านซุปเปอร์ ซ้ายขวามาขวาคืนครับทางด้านซุปเปอร์ ขวามาโอ้ยแทงครับแทงครับ โยนผลักเอาทางด้านนักร้องล้มลงไปลุกขึ้นมา หยับเข้าหาครับทางด้านนักร้อง เอาละครับ หมดยกที่หนึ่ง
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวจะตัดงบประมาณนะฮะ นะครับ เดี๋ยวคู่ต่อไปจะเป็น สมาชิก หมู่ที่สิบสองกับหมู่สิบสามเก็บตัวไว้นะครับ ได้นะครับไม่รู้ว่ากระทง ทำมาหกร้อยกระทงหมู่ละสามสิบกว่าๆนี่ไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะครับ ถ้า
ยกที่สองของมวยคู่ระหว่างซุปเปอร์แดงน้ำเงินนักร้อง ออกแข้งขวาครับโอ้โห เสียหลักลงไปครับทางด้านนักร้อง แข้งซ้ายวืดไปขวาคืนมาซ้ายขวาตามไปกับทางด้านนักร้อง ขวา หมัด เอาแล้วครับเพียงเอาทางด้านนักร้องล้มลงไป ถีบขวาไว้ครับทางด้านนักร้อง เขี่ยขวาคืนด้วยแข้งขวาครับทางด้านเอาซุปเปอร์ครับ หัวเอาทางด้านหัวที่หัวตามไปครับทางด้านนักร้องเตะขวาโดนหมัดขวาแข้งขวาหมัดขวาจากซุปเปอร์ดันไว้ล้มลงไปครับทางด้านนักร้อง ขวามาครับขวายาวๆจากทางด้านซุปเปอร์ ขวาคืนไปเอาหมัดตามมาหัวซุกหัวซุนครับทางด้านนักร้อง เอาโดนหมัดเหวี่ยงล้มลงไปครับไม่เป็นไรครับนักร้องลุกขึ้นมาสู้ต่อ แข้งขวามาหมัดขวาคืนครับทางด้านซุปเปอร์ เสียหลักล้มลงไปครับทางด้านนักร้อง มันนักร้องหรือนักมวยครับโดนเข่าครับที่หน้าอกครับทางด้านนักร้องไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาใหม่ แข้งขวาที่พับนอกครับทางด้านนักร้อง ซุปเปอร์เหวี่ยงหมัดโอ้ย นี่ขนาดเฉียดเฉียดนะครับ นักร้องนี้ก็ก้มล้มลงไป หมดยกที่สองโตศักดิ์นะครับ หลังจากคู่เพชรตะวันกับโตศักดิ์ก็จะเป็นแก้ววิชิตกับเสือเคนนะครับ เอามาติดตามครับยกสามยกสุดท้ายของมวยคู่ซุปเปอร์กับ นักร้องครับ มันเป็นนักร้องหรือนักมวย เอาเอาอัด เอาแล้วครับ นักร้องโดนนักมวยเตะนักมวยต่อย มันชื่อนักร้องครับแต่มันมาเป็นนักมวย ว่ายังไงนักร้อง ซุปเปอร์ขยับ ยัง ไม่เข้าหาครับทางด้านนักร้อง เอาตบด้วยหมัด หมัดไปครับทางด้านซุปเปอร์ นักร้องก็ยังกล้ากล้ากลัวกลัวครับออกแข้งขวาที่วัดนอกเอาขวาในได้ไหมแทงเข่าขวาต่อยขวาครับซุปเปอร์ ยังเวิร์ดยังวาดครับแข้งขวาแข้งหน้าของทางด้าน นักร้อง อาปีเล่นกองรัวแล้ว ว่ายังไง เก็บได้ไหม ลงเอยยังไงหมดยกสุดท้าย ครับนี่แหละครับ ต้นกล้ามวยไทยนะครับฝึกกันไว้ครับ หาประสบการณ์บนเวทีกันกรรมการรับไปคะแนนแล้วก็รับชูมือฝ่ายแดงครับซุปเปอร์สอสัพวันนะครับก็ชนะคะแนนนักร้องเพชรนาคาไปนะครับ
ทั้งสองท่านเลยเชิญครับ
แล้วคู่ก้าววิชิตกับเสือเคนก็ต่อจากคู่นี้นะครับ มารอเลยครับ จากคู่ก้าววิชิตกับเสือเคนก็จะเป็นป่าศักดิ์เล็กกับเพชรพรชัย หลังจากนั้นก็ติดตามด้วยคู่เอกครับธนูทองโรงเรียนกีฬาพิโลกกับแสงเดช ไอ เอฟ ลิสซิ่งหลังจากนั้นก็จะเป็นคู่ แก้ว
นักมวยทั้งคู่ครับ
หลังจากคู่ ก้าวเจริญกับเพชรลุงก็จะเป็นคู่ปิดท้ายรายการครับฉลามขาวกับ ห้าวปิดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับคู่ต่อจากคู่นี้เวทีสะเทือนกันแน่ครับ คู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงครับ เพชร ตะวันนะครับ ที วี เค มวยไทยจากจังหวัดพิจิตรนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับโตศักดิ์นะครับโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกจากบ้านซับไพวังนะครับ คู่นี้พบกันในพิกัดนะครับห้าสิบสามกิโลกรัมครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่สองธันวาคมครับไปชมรายการศึกมหากุศลกันครับที่วัดเขาสมอแขงนะครับ ยกที่หนึ่งของมวยคู่ ระหว่างฝ่ายแดงครับเพชรตะวันน้ำเงินโตศักดิ์ เพชรตะวันนี่ครับนักมวยจากจังหวัดพิจิตรนะครับส่วนน้ำเงินครับ จากบ้านซับไพวันนะครับ ดูแล้วลูกคู่นี้ครับรูปร่างนี่ครับ ฝ่าย ฝ่ายน้ำเงินนี่ครับจะได้สูงยาวกว่าเล็กน้อยนะครับ ถีบขวาไว้ครับทางด้าน เพชรตะวันนะครับฝ่ายแดง น้ำเงินครับโตศักดิ์ ยังใจเย็นครับขยับเข้าหาเตะขวาครับทางด้านโตศักดิ์ เพชรตะวันเตะซ้ายเตะซ้าย เตะซ้ายแล้วก็เสยผม เอาซ้ายอีกดอก อยากถอยทีถอยอาศัยที่ขวาต่อยซ้ายครับทางด้าน ฝ่ายน้ำเงินนะครับด้านโตศักดิ์ ถีบขวาไว้ครับทางด้านเพชร ตะวัน โตศักดิ์ขยับเข้าหาเตะซ้ายที่ชายโครงเข้าประกบในครับ หนึ่งเตะซ้ายไปครับทางด้านเพชรตะวันข้อซ้ายข้อซ้าย เอาละครับ เอาความรูปร่างที่หนาใหญ่กว่าได้ไหมโตศักดิ์ เสียเปรียบรูปร่างครับทางด้านเพชร ตะวันนะครับแต่เล็กกว่าเล็กน้อย แต่ไม่ ย่อยไม่ยั่นครับหมดยกครับหมดยก แล้วต่อจากคู่ ปาศักดิ์เล็กกับเพชรตะวันก็เพชรสอนชัยก็จะเป็นธนูทองกับแสงเดชหลังจากนั้นก็จะเป็นเก้าเหรียญกับเพชรรุ่งนะครับ ไปเลี้ยงลงครับเสียงระฆังดังเตือนแล้วรีบลงเลยนะครับ ยกที่สอง แดงเพชรตะวันน้ำเงินโตศักดิ์ เอาดูสิว่าจะเอารูปร่างบทเบียดได้หรือไม่ครับทางด้านโตศักดิ์ อาศัยรูปร่างที่ใหญ่กว่าทำยังไง เล็กก็ไม่ยั่นครับทางด้าน เพชรตะวัน ถีบซ้ายเอาโดนเทล้มลงไปครับทางด้านเพชรตะวัน แข้งซ้ายครับเพชรตะวัน โตศักดิ์โตศักดิ์ขยับ ยังไม่ออกอาวุธแย่แย่ซ้ายเตะซ้ายที่พับนอก ซ้ายคืนไปครับทางด้านเพชรตะวัน ถูกยิงไปปลายเท้า ยังไม่เข้า การคอหรือว่าลำตัวเอาซ้ายคืนมาที่พับนอกคนนี้ครับโตศักดิ์ ยังปักหลักดักจังหวะอยู่ครับทางด้านเพชรตะวัน โตศักดิ์ก็ยังครับถีบซ้ายถีบขวาไว้ ซ้ายมาก็ยังไม่ถึงครับทางด้านเพชรตะวัน เพราะว่าทางด้านโตศักดิ์ถอยออกมาซะก่อนโตศักดิ์เตะขวาที่ลำตัวคืนซ้ายมาครับเพชรตะวัน ซ้ายมาขวาหมัดครับแล้วก็โตศักดิ์แทงที่เข้าขวา หมัดลูกสามดอกครับคืนไปเข่าเหมือนกันครับพยายามบิดหาจังหวะหาเหลี่ยมตีกันเหมือนกันเพชรตะวัน โอ้ดียังเกียงกันอยู่ครับยังประหยัดอาวุธไม่ต้องประหยัดแล้วนะมวย หมดยกพอดี ว่ากันใหม่ยกหน้าว่ากันใหม่ที่สอง อ้าวยกสามนะครับแม่ เมาไหม <laughs> อ้าว ยกที่สาม แดงเพชรตะวันน้ำเงินโตศักดิ์ เอาแข้งขวาครับทางด้านไอ้แข้งซ้ายครับทางด้านเพชรตะวัน เอาละครับว่ายังไง เล็กจิ๋วแต่เอาซ้ายเบิ้ลสองเอาปัดซ้ายแข้งขวาแข้งซ้ายครับทางด้านโตศักดิ์ เอาละครับ เริ่มบทเริ่มเบียดเริ่มเอาความแรงความเจ็บปวด เอาประกบใน พอเข่าไปคนละดอกสองดอกแล้วออกก็ว่ากันใหม่ ยังไงเจ็บไม่เจ็บ คันไม่คันมันไม่มัน สร้างสรรค์ความเจ็บปวดให้แก่กันหน่อย อย่าเกียงอย่างงอนเอาทีไปกันแน่ เพชรตะวัน
โตตัดยาวโตตัดยาวตัดยาวเลย
โตศักดิ์จะคืนยังไง
โตยาวโตยาว
แหย่ซ้ายไว้ เล็งไว้แข้งขวาครับติดแข้งของทางด้านเพชรตะวัน เพชรตะวันขยับออกซ้ายมาติดบังติดแข้งของทางด้านโตศักดิ์ โตศักดิ์ขยับเข้าหาบ้างโดนถีบซ้ายไว้ แข้งซ้ายตามมายังมืดยังหลุดยังหลวมครับทางด้านเพชรตะวัน ซ้ายไม่ดอก
ออกออกก่อนออกก่อนอย่ารอ
โตศักดิ์ก็ยังไม่ถอยไม่หนีครับยังขยับ อยู่ที่ว่าจะเสิร์ฟยังไง ซ้ายไปครับที่ปั๊มนอกครับทางด้านโตศักดิ์ เพชรตะวันขยับ ออกอะไรถีบบอลเตะซ้ายนี่ลำตัวด้านโตศักดิ์โตศักดิ์ขยับเข้าหาเตะขวาเตะซ้ายเข้าประกบในล็อกไว้ เข่าซ้ายเข่าขวาเด้งคืนด้วยเข่าขวาจากด้านเพชรตะวันเข่าซ้าย เอาละครับเริ่มออกแรงแล้ว ออกหมัด ออกเข้าวันนี้หมดยกที่สาม
ช่วงนี้ก็ทั้ง ย้อนยุคกำลังสนุกสนานกันอยู่นะครับใครจะไปเต้นย้อนยุคก็เรียนเชิญครับด้าน ลงรถด้าน ริมแม่น้ำของเราเลยครับ ส่วนกระทงไม่ทราบว่า กองการศึกษาไม่รู้ว่าหมดหรือยังไม่รู้นะครับช่วยส่งข่าวด้วยนะครับ
ยกที่สี่ครับของมวยคู่ระหว่างเพชรตะวันฝ่ายแดงโตศักดิ์น้ำวน ยกสี่ขึ้นมา พยายามเดินหน้าโดนแข้งซ้ายคือด้วยแข้งขวาครับเข้าประกบในครับ เพชรตะวัน โตศักดิ์ค้ำบังไว้ แทงด้วยเข่าซ้ายคืนด้วยเข่าขวาครับทางด้านเพชรตะวัน เอาละครับ ใหญ่เริ่มโดนบดโดนเบียดนะครับเอาลากไป เอาหมัดซ้ายหมัดขวาตีไม่เข้าขวาซ้ายครับตามด้วยเข่าขวาได้เข่าซ้ายผิดมา เพิ่มด้วยเข่า ตีด้วยเข่าซ้ายตีด้วยเข่าซ้ายเพชรตะวันโตศักดิ์คืนด้วยเข่าขวา ศอกขวาครับโอ้โห มีหมัดตัดด้วยศอกครับทางด้าน โตศักดิ์ แข้งขวาขวาครับทางด้านโตศักดิ์ ศอกขวาไว้โดนปัดด้วยซ้ายตาม จากกันโดน ล็อกไว้ครับ เอาเข่ากันไว้ครับทำออกอาวุธไม่ได้ครับเพชรตะวัน เตะขวาต่อยขวา ทางด้านโตศักดิ์เตะซ้ายเอาเริ่มทันแรงครับ ยกนี้ยกสี่ครับ ยกเบียดเข่าเตะ ศอกแทง เอาละครับโตศักดิ์เริ่มประเคนอาวุธบ้างแล้ว ดูสิว่าใหญ่จะบดได้ไหม เล็กจะรับรัดได้ไหม เอา เอาแล้วครับ ให้ความใหญ่ระเบียดเข้าเบียดครับโตศักดิ์ เอา เตะเตะครับโตศักดิ์ วางไว้กันไว้ ทำอะไรไม่ได้ครับทางด้านเพชรตะวัน ถอยออกมาโตศักดิ์เริ่มหมดเรี่ยวแข้งขวา เข้าแข้งไม่ใช่คืน เอาละครับเอาว่ายังไงเพชรตะวัน ถอดเชือกอยู่กรรมการแกออกมา เดินล็อกไว้ครับทางด้านโตศักดิ์เอาซ้ายได้ขวาได้ซ้ายแทงเข่าซ้าย เอา เอานำไว้ครับทางด้านเพชรตะวัน หมดยกที่สี่ ครับ
โอ้ขวายาวแล้วตัวขวายาวไป โอ้ขวายาวแล้วหมัดตาม
ยกที่ห้ายกสุดท้ายของมวยคู่ระหว่างเพชรตะวันฝ่ายแดงโตศักดิ์ฝ่ายน้ำเงิน ถีบไว้ต่อยซ้ายครับทางด้านโตศักดิ์ เพชรตะวันจะแก้ยังไงครับจะคืนยังไง
โอ้ไม่ถอยไม่ถอยนะปักหลักไม่ถอย
ยกแรกทำก็ได้ยกสามยกสี่ เขาทำโต้กลับมาบ้างตอนนี้จะทำไงครับยกห้าแข้งขวาหมัด ขวาครับทางด้านโตศักดิ์คืนไปซ้ายเหมือนกันครับเพชรตะวัน เอาละครับ ใครจะเข้าก่อนใครจะทำก่อน ใครจะมีทีเด็ดกว่ากันครับ อ่า ต่างคนต่างไม่เข้าครับหมดยกสุดท้าย กรรมการรับใบคะแนนใบที่สองใบที่ สามชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับโตศักดิ์นะครับ โรงเรียนกีฬาพิโลกนะครับ ไปชนะคะแนนเพชรตะวัน ทีวีเคมวยไทยไปนะครับเมื่อครบห้ายก เอาคู่ต่อไปนะครับ